ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่งพันสี่ร้อยห้า ตอน สัญลักษณ์ลายเสือที่หลวงปู่มอบให้เณรน้อย ตั้งแต่ในครั้งที่เป็นสามเณรน้อย ได้รับรู้เรื่องราวของหลวงปู่สวงมาโดยตลอดจากปากต่อปาก จนเกิดความศรัทธา ทำให้ต้องออกตามหาหลวงปู่ ด้วยความที่อยากจะเจอหลวงปู่มาก แม้ว่าตอนนั้นยังอยู่ในวัยเยาว์ จนได้พบเจอหลวงปู่ในที่สุด ได้ศึกษาวิชาของหลวงปู่มาบ้าง แต่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่หลวงปู่สวง ได้มอบผ้าห่มลายเสือที่ท่านห่มอยู่ให้ สามเณรน้อยรูปนี้ก็เหมือนกับคนทั่วๆไป ที่ไม่สามารถจะรู้อนาคตของตนเองได้ แต่หลวงปู่สวง ท่านล่วงรู้ถึงอนาคตของเณรน้อยรูปนี้ ถึงได้มอบผ้าห่มลายเสือให้ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ที่เราเราท่านท่านอาจจะทราบกันดี จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ทุกคนที่รู้จักสามเณรน้อยรูปนั้นจะเรียกท่านว่า พระครูฤาษีแบงค์มหาเทพมุนี เหมือนดั่งลิขิตของหลวงปู่สวงที่รู้ว่า สามเณรน้อยในวันนั้นจะได้เป็นพระครูฤาษีในวันนี้ นับว่าเป็นบุญอย่างสูงที่ในคลิปนี้ พระครูฤาษีแบงค์มหาเทพมุนี ได้เมตตาให้ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัยได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่าน เรามารับฟังเรื่องราวของพระครูฤาษีแบงค์มหาเทพมุนีกันเลยครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผม
<laughs> ก็เลยอยากจะคุยด้วยเห็นอาจารย์สมจิตบอกว่าเออก็เคยอยู่เออใกล้ชิดกับหลวงปู่อยู่ระยะหนึ่งใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ครับใช่ใช่
เออเออแล้วไม่รู้เห็นอาจารย์สมจิตบอกว่าวันที่เท่าไหร่ว่าจะมางานที่วัดเพลินเพชรไหมฮะ
วัดเพิงเพชรผมว่าจะไปวันที่ยี่สิบห้าครับเพราะว่าผมนั่งพุทธวิเศษวันที่ยี่ยี่สิบสี่
โอ้โห อ๋ออย่างนั้นไม่เจอผมเพราะว่าผมจะอยู่แค่วันเริ่มเปิดงานวันที่สิบเก้า
อ๋อถ้าวันที่สิบเก้าผมไปได้อยู่วันที่สิบเก้า
ผม เลอเพราะว่าสิบเก้านี่ผมจะไปถ่ายทำเอ่อวันงานเริ่มงานแล้ววันยี่สิบผมติดไงฮะ
อ๋อไม่งั้นก็ถ้าวันที่ถ้าวันที่สิบเก้าเปิดไทยทำก็ถ้าวันที่สิบเจ็ดว่างมารับผมก็ได้
อืม โอ้โหผมอยู่กรุงเทพอ่ะ
อ๋ออยู่กรุงเทพผมอยู่อุบล
โอ้โห
ผมจะลอง
เออ
เพราะผมช่วงนี้ผมออกแต่พุทธวิเศษไงผมนั่งหน้าปก
อ่ะ เออเห็นเห็นอาจารย์สมจิตบอก
ผมขึ้นครูกับหลวงปู่สวงช่วงปีปีสองเก้านี่แหละสองห้าสองเก้า
อย่างนี้ผมต้องเรียกว่าอะไรฮะเรียกว่าครูบาหรือว่าเรียกอะไรฮะที่
ผมไม่ค่อยได้ถือนามไงส่วนมากก็เรียกพระครูส่วนมากผมเขาก็เรียกผมอะไร เรียกอ่าครูบาบางเขาก็ส่วนมากแล้วแต่เขาจะเรียกนะผมก็ไม่ได้ติดยึดติดในชื่อนามผมเป็นฤาษีมาก่อนคนรุ่นแรกเลยผมเป็นฤาษีรุ่นแรกที่ว่าต่อจากหลวงปู่สวงมาคือผมปฏิบัติมาผมไม่เคยเข้าห้างผมไม่เคยอะไรผมปฏิบัติแต่อยู่สายป่าอยู่แบบเงียบๆผมไม่เคยออกไปวุ่นวายกับชาวบ้านผมเคี้ยวแต่หมากอยู่ห้องอาสมผมไม่เคยเรียกร้องมีแต่เอาหวยอย่างเดียวผมถูกทุกงวดตั้งแต่ขึ้นครูกับหลวงปู่สวงมานี่ถูกทุกงวดตอนอายุสามสิบเจ็ดเอาให้เขาถูก
เหรอ เหรอ อืม เหรอ อืม ทีนี้ว่าถูกแล้วต้องต้องทำบุญยังไงแบบไหนฮะถ้าสมมติคนถูกแล้ว
ก็ถูกถ้าถูกแล้วผมไม่ขออะไรหรอกผมขอแค่หมากพลู
อ๋อ
เหมือนถ้าหลวงปู่อยู่หลวงปู่แกก็ขอแต่ยาสูบ
อืม
มันก็ต่างกันแค่เรื่องเดียวหลวงปู่แกหลวงปู่สวงท่านขอแค่ยาสูบผมขอแค่หมากพลู
อืม
ผมเคี้ยวหมากมาตั้งแต่สี่ขวบห้าขวบ
ครับ
ผมก็เรียนด้วยบวชเรียนด้วยปิดเทปิดเทอมผมก็ไป ไปไปแสวงหาความรู้เนาะทีนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่ามีหลวงปู่สวง
ครับ
อ่ามีหลวงปู่สวงช่วงนั้นผมอายุสิบขวบสิบเอ็ดขวบเนี่ยเขาได้เขาเล่าให้ฟังว่ามีหลวงปู่สวง
ครับ
ดังมาก
ครับ
ดังเขาบอกใครใครไปเรียนกับหลวงปู่ได้นี่ถือว่าเก่ง
อืม
เขาพูดอย่างนี้นะ
ครับ
ผมก็บอกโอ้ยบุญผมไม่ถึงหลวงปู่หรอกผมบอกงี้ผม ผมบอกบุญผมไม่ถึงหรอก
อืม
ไปไปก็เข้าไปหาแกผมจะไปได้อะไรก็เลยบอกงี้
ครับ
ไปก็เหมือนเดิมที่นี่ผมก็ไปไปหาหลวงปู่ก็ไปกราบ หลวงปู่แกก็ยิ้มนะแกก็เอาผ้าลายเสือมาคล้องบ่าผม
อืม
แกเอาผ้าลายเสือมาคล้องบ่าที่ผ้าแกผ้าห่มแกอะไรก็แกห่มอ่ะ
อ่า ที่ลายเสือนี่ที่ที่หลวงปู่เคยห่มแล้วถ่ายรูปมาใช่ไหมฮะรูปนั้นหรือเปล่าผ้านั้นหรือเปล่า เป็นเป็นผ้าลายเสือที่หลวงปู่ห่ม
นั่นใช่ครับ ใช่ ที่หลวงปู่ห่มหนาวอ่ะช่วงหน้าหนาว
อืม
ผมก็ได้มาผมก็ได้มาสองผืน
เหรอ
หลวงปู่บอกว่าหลวงปู่ห่มให้ปุ๊บ
อืม
ผมก็ถามหลวงปู่บอกหลวงปู่ ผมนี่ สิเก่งด้านใด ให้หลวงปู่ซะผมพูดลาวเนาะ
<chuckles> <chuckles>
นี่ผมเก่งด้านใดผมบ่แม่นคนเขมรเด้ผมเว้าแต่ลาว
ฮะ อืม
ใช่ผมอย่างใดที่นี่หลวงปู่แกก็บอกว่า ไปเอาไอ้สตางค์ปล้องแกก็ผมก็ให้คนข้างแปลเนาะเป็นเพื่อนผมแกเป็นคนเขมรนี่แหละคนศรีสะเกษ
ครับ ครับ
เขาบอกให้ไปเอาสตางค์ที่เป็นรูเป็นสตางค์แดง
อ๋อสตังค์สตังรูเป็นตังแดงเออฮะ
ให้เอามาสิบสองเหรียญขึ้นครูกับหลวงปู่
อืม
ผมก็แต่งขันแต่งนู่นแต่งนี่ หลวงปู่ก็ให้พระคำผมมาเส้นหนึ่ง พระคำมาเส้นหนึ่งแกบอกว่าไว้ก็ปฏิบัติแกก็บอกปฏิบัติให้ปฏิบัติเอาเด้อแกก็บอกนี่นะขึ้นเสร็จแล้วผมก็
อืม
ออกจากหลวงปู่เสร็จแกก็บอกโอ้หกมีหวยไหม นิดหน่อยมีไหมเออเขาก็ถามแล้วพูดเป็นภาษาเรา
ชาวบ้านถามอาจารย์อ่า
ถามผมบอกว่ามีหวยไหมผมก็บอกโอ้ยหวยยังไม่ได้เลยผมก็ลองจดนะผมก็ลองจดใส่กระดาษเล่นนะ มันก็ออกเป๊ะไอ้ช่วงนั้นมันออกอะไรหนึ่งหนึ่งห้าสามนี่แหละสามตัวผมจดเป๊ะเลย
อ่า อืม แล้วยังยังยังเอ่อพอเดาๆได้ไหมว่าเออสิบหกมีนาเนี่ยเออเลขที่ว่ารักเลขที่เอ่อครูบาแบงค์รักหน่อยเลขอะไร
ที่หกมีนาตรงกับวันอะไรเนาะปฏิทินไม่มีลืมไปอยู่นี่ไม่ค่อยได้ติดตามปฏิทินถ้ารักที่สุดก็ จะเป็นหกรักมากที่หกถ้าวันวันพฤหัสมีหกหกนำแต่ก็อย่าลืมเก้ากลัวกลัวถ้าบอกหกปุ๊บมันจะมาเป็นเก้า
แต่ว่าจะต้องเป็นต้องเป็นสามทุ่มคืนนี้ใช่ไหมถึงจะนั่นใช่ไหมฮะ
หกรัก ใช่ครับสามทุ่ม สามทุ่มไม่ถึง สี่ทุ่มหรอกผมทำสามทุ่มสิบนาทีก็เสร็จแล้วผม ของผมมันต้องเงียบไงเพราะถ้ามันไม่เงียบทำด้วยไม่ได้
อืมใช่ อย่างนั้นอย่างนั้นไว้เอ่อวันที่หนึ่งวันนี้เอาเล่นอย่างอย่างขำๆก่อนหกกับเก้า เออแล้วครูบาแบงค์นี่สามารถจะช่วยรักษาอะไรได้บ้างอ่ะ คนเจ็บ
ผมบอก
ครับผม
ผมรักษาอะไรได้บ้างคนที่ว่าเจ็บกระดูกคล้ายๆแบบกระดูกหักกระดูกแตกผมก็รักษาได้
ครับ
ใช้เวทมนต์เป่าเอาก็หายถ้าพูดตามโบราณแล้วเขาก็เรียกคนลี้ลับเนี่ยเพราะว่าผมคนลี้ลับรักษาก็ได้ช่วยได้ทุกอย่างอ่ะไม่ไม่จำกัด
ครับ คน คนลี้ลับยังไงนะฮะ
คนลี้ลับหมายความว่าเหมือนคนลี้ลับนี่หมายความว่ารักษาได้ทุกประเภททำได้ทุกอย่าง
อ๋อ
แต่ก็อยู่ที่ความเชื่อเขาด้วยอยู่ที่ความศรัทธาเขาด้วยเพราะ
อืม
ผมก็แก้ได้ทุกอย่างแม้ว่าใครผีเข้าผีออกก็ปราบได้ทำได้หมดทำได้หมดไม่มีจำกัดใบสีผมก็ทำให้ได้ใบสีผมก็ทำเป็นสู่ขวัญเป็นพราหมณ์ผมก็ทำได้ทำได้หมดผมไม่จำกัดจำกัดแค่อย่างเดียวไม่ได้สายยี่สิบสี่ชั่วโมงจำกัดอย่างเดียว
อืม อะไรนะฮะอะไร
ว่าผมไม่จำกัดแค่อย่างเดียวผมไม่ได้เป็นสายกู้ภัยยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออผมไม่เข้าใจยี่สิบสี่ชั่วโมงคืออะไรนะฮะ
ก็หมายความว่าไม่แต่ก่อนผมรักษาผู้ป่วยยี่สิบสี่ชั่วโมงไงยังนี้ผม
อ๋อ
ใครรู้สึกว่าอันไหนร่างสารไม่ถูกก็มาปรึกษากับผมได้
ครับ
ไม่เอาหรอกขอแค่หมากพลู
ครับ
หมากพลูยาสูบ
ครับ
ดอกไม้ธูปเทียนแค่นั้นพอลูกที่เหลือแล้วแต่ศรัทธา
อืม อืม
ช่วยเหลือกันไปทุกคนมนุษย์กับมนุษย์ทุกคนเขาก็หาเช้ากินค่ำเศรษฐกิจเรื่องทุกวันนี้มันก็เจริญมั่งไม่เจริญมั่งยุคนี้เป็นยุคที่พระสงฆ์ต้องสึกทยอยสึกกันเพราะว่าโลนมาร
อืม โอ้
โดนมาร
อ๋อพวกมารเหรอ
โดนมา
พวกมาร
พวกมารทั้งหลายใช่เพราะอยู่ได้ก็อยู่แต่พระสายธรรมยุทธ์อยู่ได้ทุกวันนี้ต้องปฏิบัติเพราะว่าใครอยู่ได้ตอนนี้คือต้องปฏิบัติศีลถือห้าข้อไม่ได้ถือได้สักข้อหนึ่งก็ยังดีต่อไปอีกสองปีข้างหน้าก็จะยุบทรมาน
ยุคอะไรนะฮะ
ยุบทรมาน
ทรมาน
ใช่แล้วชิงดีชิงเด่นกันผมเนี่ยทำนายไม่เคยผิดหรอกแต่ก่อนผมก็เคยทำนายนะผมบอกลูกศิษย์ว่าเออเคยดูเรื่องโควิดไอ้โรคจะระบาดสามปีสี่ปีซ้อนจะมาหมดปีหกหก
ครูบามีของอะไร เอ่อที่ไว้ใช้ป้องกันตัวไหมฮะ
ผมใช้ป้องกันตัวผมมีตะกรุดอยู่ในเอวเนี้ยผมเขียนเองเป็นยันมหาอุด
เอาแบบว่าเออเราแบบเมตตาอะไรอย่างเงี้ย
เมตตาเมตตาผมมีอยู่มีอยู่ห้าดอกเมตตาค้าขายเมตตาพันพันเมตตานะผมมีอยู่ไม่ถึงสองวันถ้าใครอยากได้ทางสาวนี่ว่าไม่ถึงสองวันติดติ๊บเลย
หมายถึงอะไรไม่เข้าใจสองวัน
คือใครชอบเสน่ห์ผมก็มีตะกรุดเสน่ห์ถ้าใครชอบตะกรุดทางเมตตาผมก็มี จุดธูปขอพรหลวงปู่สวงมียาสูบมาครูขันหอนิมนต์มาบอกหลวงปู่สวงโอ้ยได้ปึ้ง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 ปังปังเลย หลวงปู่สวงผมรูปหล่อแต่ก่อนมีอยู่น้ำท่วมไปแล้วคนขโมยมั่งพระพระเขามาขโมยเด้เขามาขอปฏิบัติผมตั้งไว้ที่แรกผมก็ไปอาบน้ำ
เอา
อาบน้ำผมก็บอกเอออย่ามาเด้อไป พุทธวิเศษกลับมาไม่เห็นพระแล้วเห็นแต่ของผมไม่ได้เอะใจว่าของหาย เป็นลูกศิษย์ท่วงว่าพระอาจารย์ไหนแล้วของพระอาจารย์ไปไหนก็เลยว่าพระไหนก็เลยว่ามาดูอ้าวพระหลวงปู่สวงเสียสององค์ ผมนั่งร้องไห้โอ้ อุตส่าห์บูชามาอย่างแพง
เออ เหรอ
ช่วงนั้นมันช่วง
อืม
องค์ละเก้าร้อยมั้งเนื้อโลหะ เก้าร้อยกว่าบาทนี่แหละเดี๋ยวนี้มันสองพันสามพันแล้ว
วันที่สิบเก้าวันที่สิบเก้าครูบามาไหมล่ะผมผมอยู่ที่วัดเพลินเพชรอ่ะ
เราจะ ไปได้อยู่วันที่สิบเก้าผมนัดกับพ่อสมจิตแล้วไงผมต้องไปให้ได้เพราะว่า
เออ
ผมเป็นคนไม่คืนคำไง
อะไรนะครับ
ผมเป็นคนที่ไม่คืนไม่คืนคำไงไปก็คือไปผมไปคือไปแล้วผมไปนี่ไม่ได้ไปแบบแต่งตัวดีหรอกไปเหมือนนักเลงถือตะกร้าหมากกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
<laughs> อะไรอะไรกุ้งกิ้งอะฮะ
กระดิ่งตะกร้าหมาก
อ๋อ อ๋อมีกระดิ่งด้วยเหรอ
มีกระดิ่ง ถ้าเห็นผมเดินไปเนี่ยว่ามีกระดิ่งเนี่ยว่าในตะกร้าหมากมีใช่เลยผมคนเดียวอาจจะให้พรหลวงปู่สวงเด้อนี่สาธุลูกเอาเด้อลูกเอาปองลูกเอาลูกเอาช่วงอาณาเธอมันเจียอาณาเธอเจียห้อย
โอ้
พนมกลุ่มกราบอาณาพ่อพรอาณาอ้อยเจียโกนง่าโกนสะบดโกนสิบเอ้ย อ้อยเรียกอาณาระบอมันเจียอาณาเจียเธอตะกุดนาขึ้นปุ้ยนาเตรียมพร่องนาเตรียมเพื่อสวรรค์นา ขอพุ่มลูกเอาเด้อบนบันดาลอ้อยโกนง่าโกนพวงโกนแก่โกนไส้อนากบาลมุ่นตัวอิติปิอนาติปิโสภควาเกหินาลูกเอาอนาเธอบานเจียห้อยนาพรหมพรหมกลับมอลูกเอามอพรหมปรันดานพรหมบันดาลอ้อยโกนงาเทียนีอ้อยพรหมมอบ้านบ้านมุ่นกะทาอนาเนาเสือเสือเสนนาเสกอ้อยเกิดเวทมนต์นาตา เธออ่อยอ่อยนาบันคุณบันมันแม่นตำดันตำพูนนา อ่อยลูกรู้ทมคือลูกเอาสวงหมอบันดาลอ่อยเธอการเธออ่อยอ่อยเปียนาเธอนากะเจียเตาบายเธอเสลอปันปันปืนพรำอ่อยไร อ่อยนั่นเสดอสาธุเอา
เรื่องราวที่ทางช่องได้นำเสนอมานั้น เพื่อเผยแผ่บารมีของหลวงปู่สวงให้กับทุกท่านได้ทราบถึงบารมีของท่าน มิได้มีเจตนาอื่นใด ทางช่องพยายามที่จะสืบเสาะหาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวง ในหลายแง่หลายมุมให้ทุกท่านได้รับทราบ และหากทางช่องมีบุญสัมพันธ์กับพระครูฤาษีแบงค์มหาเทพมุนีหวังว่า ทางช่องจะมีโอกาสได้กราบท่าน และเมตตาให้ทางช่องได้สัมภาษณ์สดๆในเร็วๆนี้ อีลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ